ไปแล้วค่ะ ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆมันหมาร่ำรวยค่ะ กอบเงินกอบทองนะคะโกยเงินโกยทองนะคะนี่สีชมพูอมม่วงมุกนะคะ คันนี้เป็นเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงนะคะ และอีกหนึ่งคันค่ะ ลูกค้าจองสองคันนะคะ เป็นแฝดเนาะ รอรับชมตอนต่อไปได้เลยค่ะคำคูณคำคูณนะคะ ไปแล้ว อืม เป็นสมอหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงนะคะ หัวแคปค่ะ คันนี้จะทำเป็นสีเขียว เอ่อ ชมพูอมม่วงมุก สีชมพูอมม่วงมุกนะคะ อ่า แต่งเรียบๆค่ะ ตัวนี้เราใส่เป็นกันชนเลสให้นะคะ แก้มเลสนะคะ แล้วก็นาซาเป็นตัวแถมให้ทางอู่นะคะ กระทะล้อพ่นสีเป็นสีขาวแดงนะคะ อืม กระบอกดำหกตันค่ะ ดูพื้นนะคะ เอ่อ เหล็กรองพื้นดำ นี่หนามาก คัสซิง สวยๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ข้าวหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ธรรมดา กำลังจะออกเดินทางค่ะ ลูกค้าได้เลิกนะคะ วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดิมทีของลูกค้าจะเป็นแฝดนะคะ เป็นตัว HINO นะคะ เมกา เจ โอ แปด เจ โอ แปด อี นะคะ คันนั้นจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า แรงนะคะ ลูกค้า แหม เป็นแฝดกันนะคะ เอ่อ ทางลูกค้าเขาจะทำเป็นแฝดเป็นสีชมพู อมม่วงมุกลายแบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็ลายลายหลังกระบะดำก็เป็นสตีฟเหมือนกันหมดเลย ลูกค้าอยากได้เป็นแฝดเนาะ แต่ว่ามันทำให้ไม่ทัน ต้องขออภัยลูกค้าด้วย เดี๋ยวแฝด เอ่อ คนที่คันที่สองจะตามไป แน่นอนค่ะ เร็วๆนี้แน่นอน เดี๋ยวก็จะถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าต้องการใช้งาน เราก็นี่มีพร้อมใช้งานให้ลูกค้าเลยทำสับเสร็จสรรพพร้อมใช้งานให้ลูกค้าเลย ลูกค้าอาจเอ่ออาจจะล่าช้าไปบ้างนะคะ เรารันตามคิวให้ทุกคันเร่งทุกคันค่ะ ขอขอบคุณลูกค้าที่เอ่ออุดหนุนอู่ ส.การช่างนะคะ ติดตามผลงานของอู่ ส.การช่างมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเอ่อรถประกอบนอกนะคะ ทักเข้ามาได้ที่เพจอู่ ส.การช่างด้วยได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ คันนี้จะเดินทางไปที่เอ่อหนองกี่นะคะหนองกี่บุรีรัมย์นี่เอง ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง นี่ เขยนครปฐมนะคะ มาอยู่ที่นี่นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ รีวิวประมาณนี้แหละ เนาะก็อ่ะมาดูมาดูมาดูภายในค่ะ มาดูภายในอ่ะลืมให้ดูภายใน ภายในก็เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะคะ แล้วก็พื้น ก็คือนี่ ประมาณนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบ เป็นดำด้ายแดงนะคะ แอร์เย็นมากๆลูกค้า ไม่มีผิดหวัง ไม่มีผิดหวังแน่นอน เปลี่ยนกรองให้ใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ